Got yourself a ticket to the rest of your life. So starting here and now, find the strength somehow to spread your wings and fly. And who could ask for more?
บริษัท เอ้าท์ดอร์ อินโนเวชั่น จำกัด
Got yourself a ticket to the rest.
โอเอซิสสปา
So starting here and now, find the strength.
เดี๋ยวพี่จะพาขวัญไปเที่ยวรอบๆเกาะกง เอางี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาตามพี่มาเลยเดี๋ยวขวัญจะได้รู้ว่าเกาะกงเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวดูไหมขวัญเคยเห็นใครเขาขายไก่แบบนั้นบ้างเนี่ยขายไก่เป็นตัวเลยนะ สุดยอดไหม
ขวัญกับพี่อาร์ตก็แวะมาดูจุดชมวิว เห็นเกาะกงนอกลางๆอยู่ตรงนู้นนะคะท่านผู้ชมทั้งหมดเลยเหรอคะ
ใช่นู่นนู่นเลยนู่นนะครับเป็นป่าใช่เป็นป่าชายเลนที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียอาคเนย์
อ๋อ
ที่นี่เนี่ยพอเรามาเนี่ยมันจะแบบเหมือนกับเราได้อยู่กับธรรมชาติอืม
เป็นไว้ private แล้วก็รู้สึกแบบเออ
ไป private เลยใช่
เหมือนการผจญภัยจริงๆเลยนะ
ค่ะ
เหมือนในหนังเลยนะ
เหมือนในหนังเลย เพราะว่ามันธรรมชาติล้วนๆแล้วก็แบบต้องเหยียบโขดหินนู้นเหยียบแต่ว่าตะไคร่มันลื่นด้วยอ่ะสนุกอ่ะ
เออ แต่มันก็ให้ความรู้สึกของการผจญภัย
นั่นคือน้ำตกตาไตใช่ไหมคะเออ
มันแบบว่าความยาวนะฮะหน้าหน้ากว้างของน้ำตกนี่โอ้โหมัน amazing amazing มากแต่
สวย สำหรับขวัญเนี่ยคือไม่เคยเห็นอ่ะ
ตระการตาเนอะ
หลังจากที่เราได้ไปเที่ยวน้ำตกตาไตกันมานะคะ ตอนนี้เราสองคนก็กำลังล่องแพอยู่บนแม่น้ำตาไตและมุ่งหน้าไปยังที่พักของเราในคืนนี้ค่ะ
ครับซึ่งที่พักของเราในคืนนี้นะครับเป็นโรงแรมเต็นท์ลอยน้ำสุดหรูเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติมีแห่งเดียวในโลกเท่านั้นเลยนะที่นี่นะชื่อโรงแรม Four River Lodge ครับ
แล้วพี่อาร์ตไปหามาได้ยังไงคะเนี่ย
ไม่ยากเลยครับยกหูโทรศัพท์โทรหาพี่ลิซ่าครับ
โอ้มันยากจริงๆเลยนะคะท่านผู้ชมต้องขอเบอร์พี่ลิซ่ามาหน่อย
ไม่แต่เขาบอกว่ามันเท่จริงๆเลยนะเพราะเป็นเขาเรียก Eco Lodge ที่แบบว่าสวยแบบว่าน่าจะห้าห้าดาวนะ
ค่ะ โอ้น่าสนใจมากคือบอกว่าเป็นเป็นเต็นท์แล้วมันหรูนี่แบบมันจะยังไงเนาะแล้วอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยอ่ะ
น่าสนใจ สงสัยมีมีมี อ่าใช่ใช่ใช่เดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวก็เห็นเขาบอกใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ละใกล้ละค่ะ
อ่า
Yeah. Earth, Wind and Fire, and Mister Raphael Saadiq, y'all.
พี่ลิซ่าครับแล้วพี่ซ่ามาเจอที่นี่ได้ไง
จริงๆแล้วเจอครั้งแรกบนอินเทอร์เน็ตเผอิญมาเจอ ที่เกาะกงซะก่อนก็เลยเบนเข็มมาทำทางนี้
บางคนฟังว่าแบบเป็นเต็นท์แล้วต้องอุ้ยสมบุกสมบัน
ใช่ไหม
อืม
มีแค่เสื่อปูหมอนนอนแต่ไม่ใช่ที่นี่มาถึงนี่มีครบทุกอย่างคือแค่ด้านนอกเป็นดูเป็นเต็นท์เท่านั้นเองแต่ข้างในนี่แบบเหมือนโรงแรมหรูๆดีๆนี่เอง
ใช่
พี่ถึงต้องเน้น
ใช่
อะ
คำว่าหรูหราไ
ใช่ใช่
หรูหร
งอ่
อืม
าใช่เลยค่ะ
าแล้วไงต่อพี่แล้วก็ยังไงถึงได้มาเจอว่ามันอยู่ที่นี่
พอมาเริ่มทำกิจการที่เกาะกงเนี่ยเราก็มีคนก็บอกเออเนี่ยต้องไปนะมันมีแบบโรงแรมที่เป็นเต็นท์แบบหรูหรามากเลยอยู่เนี่ยไม่ไกลเราก็เอ๊ะเริ่มแบบเต็นท์โรงแรมอยู่บนน้ำอะไรเออมันเริ่มแบบเอ้าทำไมทำมากลายเป็นมาเป็นที่เนี่ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออ happy มากมาเจอในสิ่งที่แบบเราชอบ
ที่นี่นี่เขาโอ้โหจริงๆเลยนะ eco จริงๆเขาบอกว่าถ้าสมมุติให้เวลาเขาหนึ่งอาทิตย์นะครับเขาจะเก็บทุกสิ่งทุกอย่างที่เนี่ยเก็บเอาออก
ค่ะ
อืม
ไปเลยนะ
อือฮึ
คนที่มาที่นี่หลังจากนั้นจะไม่รู้เลยว่าโรงแรมนี้เคยอยู่ตรงนี้
เคยเป็นตั้งอยู่ตรงนี้ใช่
โอ้โฮ
เพราะว่าไม่ไม่สะเทือนถึงธรรมชาติ
แต่ที่สำคัญที่สุดคือเขารณรงค์ในเรื่องเรื่องการทิ้งขยะ
ครับ
เพราะฉะนั้นรีสอร์ทที่อยู่เนี่ยค่ะแต่ใกล้เคียงก็คือรีสอร์ทนี้แล้วก็มีอันชื่อ Rainbow Lodge เนี่ยเขาก็จะไปคุยกับชุมชนที่อยู่ตรงสะพานตาไต
แล้วก็ลุ่มน้ำอ่าต่อไปทั้งหมดเลย
แล้วก็ ลุ่มน้ำนี้ทั้งหมดใช่ก็มีจะมีการประชุมกันทุกเดือนแล้วก็ให้ทุกคนช่วยกันออบอกนักท่องเที่ยวว่าอย่าให้ทิ้งขยะตามน้ำตกหรือในแม่น้ำ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่ลิซ่านะครับในฐานะที่เป็นผู้บุกเบิกเกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่เกาะกงที่
อือฮึ
พาพวกเรามาเที่ยวที่เกาะกงนี่ครับ
ค่ะ ค่ะก็อยากให้ท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆ
ค่ะ
อ่า
ครับ
มาเที่ยวเกาะกงและได้มาตกหลุมรักอย่างที่ลิซ่ามาตอนแรก
อืม ครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตกตาม
อือฮึ ใช่แม่น้ำ
น้ำตกแม่น้ำ
น้ำตาไต
หาดทรายนะ
อืม
ใช่แล้วก็มีป่ากงกลาง
ครับเกาะ อ่าแล้วมีเกาะอ่าเกาะเกาะกง
เกาะนอก
เกาะกงนอกอีก
นอกด้วย
ข้างนอก
โอ้
ใช่
ทุกที่ล้วนแล้วแต่เป็นธรรมชาติที่ untouched นะฮะ unseen
อืม อ่า Unseen Cambodia
untouched และ unseen
Seen อ่า
เหมาะอย่างยิ่งแก่การมาเยือน
ใช่
อ่ะเชียร์กันหน่อยดีกว่าครับ
ค่ะ
เชียร์ครับพี่
Cheers ค่ะ
เชียร์ เช้านี้ฝนตกนิดหน่อยนะคะแต่ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศที่แย่เลยเพราะว่าเรา
ใช่
เห็นภาพวิวสวยงามมากๆ
ซึ่งตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่เกาะกงนอกนะครับ
ค่ะ
แหมตอนนี้ผมกับขวัญขอเวลาสักนิดนึงนะครับขอเวลาเขาเรียกอะไรนะอ่าตักตวง
ตักตวงความสุข
เอาความสดชื่นและความสวยงาม
Cause you got a sexy way, and you know just what to say. Make me wanna do some things and I can't take it. Oh, oh, no, no. Can you feel it, baby?
ก่อนที่เราจะไปเที่ยวเกาะกงนอกกันนะครับวันนี้ผมกับขวัญก็จะพาคุณผู้ชมมาที่เพียมกระสอบ Wildlife Sanctuary ครับ
หรือว่าป่าโกงกางนั่นเองค่ะ
โอ้โหหรือว่าง่ายๆเลยป่าชายเลนเขาเรียกกันว่ามันก็มันก็ป่าชายเลนนั่นแหละ
ฮะ เออก็ได้ เหมือนกันค่ะซึ่งขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ หนึ่งแส นห้าหมื่นไร่ใหญ่จริงๆสำหรับค่าเข้าชมนะคะก็แค่เท่าไหร่
ห้าพัน
อีกทีค่ะ
ห้าพัน
แต่ว่าหน่วยเป็นเรียวนะคะไม่ใช่บาท
แต่ถ้าแปลเป็นเงินบาทก็อยู่ที่ประมาณสามสิบบาท
ใช่ถูกค่ะ
มอถูกมากสำหรับสิ่งที่จะได้เห็นข้างใน
เข้าไปชม
wildlife นะครับหรือว่าพวกสัตว์ที่หาดูยากทางเดินเข้าไปเนี่ยเขาบอกว่าประมาณหนึ่งกิโลเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไหม
อืม ไกลไหม หุยหนึ่งกิโล ได้ได้มันมันจะไกลไหมหนึ่งกิโลอ่ะพี่อาร์ตว่า
ถ้าหนูไม่ทราบพี่ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วค่ะหนึ่งกิโลไปไปไปเร็วๆไปนี่แต่เขาบอกให้ระวังงูนะมันจะมาจากต้นไม้
โอเคไหมงั้น รีบเดินไปดูก่อนค่ะ เอาเหรอคะ
ครับ
When you're on a holiday, you can't
พี่อาร์ต
ฮะ อะไรคะ
ได้ยินเสียงอะไรปะคะ
เดี๋ยวนะ
ค่อยๆฟังต้องตั้งใจฟังใช้สมาธิ เบาๆเบาๆ ได้ยินเสียงอะไรไหม
อ๋อ เสียงนก
ใช่แล
ใช่ไหม้
ว
อ๋อได้ยินแต่เสียงนะ
เออเดี๋ยวมันออกมา
แต่ตรงเดี๋ยวก่อนทางนู้นก็มีเสียงมาจากทางนู้นก็มี
เสียดายเนาะน่ะ
โอ้มาจากรอบทางเลยนะทางนี้ก็มีทางนู้นก็มี
น่าจะเห็นตัวนะพี่อาร์มันจะได้ถ่ายรูปสวย
ไม่เป็นไรนี่เราเพิ่งเดินเข้ามานิดเดียวเองนี่ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเสี้ยวของกิโลนะคะ
You are watching across the world.
Across the world.